อืม
แต่ว่าจักรยานเราเอาไปล้างสนามไม่ได้นะนั่นไงกิ้งกือเห็นยัง
นี่ ตัวเบลเลอร์เลยมาดูสิ
เห็นยังน่ะกำลังเดินลงดินไปแล้ว
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
กำลังเดินอ่ะ
เอ้ยเขาลงไปแล้วเขากลับไปแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่ามาดูเด็กเหรอ
เดินลงดินไปแล้ว บายบาย
เฮ้ยอย่าไปดูเด็ก
บายบาย
เขาลงดิน เขาลงดินไปแล้ว
บายบายกิ้งกือ บายบายกิ้งกือไปละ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 ค่ะ
ย่ามาเร็วๆ
โอเคโอเค โอเคโอเค
ทางด้วยจ้ะ
ชิดไว้ชิดไว้ไม่ต้อง
เอ
เราต้องมองทาง
จับไม่ต้องจับชิดชิดขวาไว้
โอเคอ่ะ
ชิดขวาไว้ชิดขวาไว้ เดี๋ยวรถมาชิดขวาไว้
นี่
เออ
พ่อ
ชิดขวาไว้ชิดขวาไว้
เหยียบ
อืม
เดี๋ยวรถมาแล้วเราค่อยเข้าไป
นี่ตรงนี้หนึ่งตัวเนี่ย
เออ เออฝนตกไง
มองทางด้วยนะ
ฝนตกกิ้งกือเอ้ยเธอไปไหนของเธอ
มันมีคนขี่จักรยานอยู่ต้องมองทาง
อืมตัวเบอเอกเลย
ถ้าเราไม่มองทางเราก็จะ
เดบเลอร์บล่าเลย
เราต้องดูทาง
มาเลยชื่อ มาเลยชื่อ
อุ้ยยา
ว้าย
ยาบัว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 ไป
ว้าย
โอ้
ไม่เจอดีทางด้วยค่ะ
ขี้หมาหรือขี้แมว
ทางด้วย
เนอะ ขี้หมาหรือขี้แมว
ข้างหน้ามีรถจอดอยู่เห็นไหมเราก็ต้องเข้าไปตรงขอบ
มา มา
โอเคโอเคโอเค
ที่ขอบทาง
หนึ่งตัว
โอเคโอเคโอเค
กลัวว่ากิ้งกือจะกัดยา
เอาเหรอขี้หมาจะกัดหญ้าได้ไงอ่ะ
แล้ว
กิ้งกือมาอีกตัวนี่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 
มา
ตัวนี้แข็งตายแล้วมั้งนี่
มาย่าย่าเร็ว
โอเคโอเค
ไหน ย่า
โอเคโอเค
ชิดขอบทาง
ไม่ทันเราเนี่ย
เออเดินไปเดินไปโอเคโอเค
ชิดขอบทาง เห็นรถมาปะ ข้างหน้าเห็นรถไหม เห็นรถมาต้องทำไงชิด ชิดขอบชิดขอบทาง
ไม่อะพี่ เราเขาไม่เคยเรา
ไม่ใช่เราเคยเขา
เขาคือเราแน่แน่
เอาไกลๆขอบทาง ชิดขอบทาง เห็นอะไรบ้าง
หนูก็
อ่ามีน้ำนะข้างหน้า มีรถด้วยมีน้ำด้วยทำไง
อืม
ต้องอย่าโดนน้ำแล้วก็อย่าโดนรถ
อย่าลงน้ำ
อืม
อย่า
รถมาชิดขอบทาง
มันดีดี โอ้มันดีดี
เจอกิ้งกือกี่ตัวแล้วเมื่อกี้ ได้นับป่ะ เออ ตอนแรกเราเจอตัวหนึ่งข้างบนแล้วก็อีกตัวหนึ่งข้างล่างใช่ไหม ทั้งหมดเป็นสองตัวจะเนยกี่ตัวแล้ว หนึ่งตัวเมื่อกี้ snail เมื่อกี้ขับผ่านมาสังเกตป่ะ มี snail อยู่บนพื้นด้วยอีกตัวหนึ่งมีสองตัวแล้ว มีสองตัวแล้ว snail สอง กิ้งกือสอง เดี๋ยวถึงร้านสกาพ่อจะถามว่าเราเจออย่างละกี่ตัว
ฝนตกน้ำนองเห็นไหม เราก็ต้องหลบฝนหลบน้ำ
จอดที่
อ่ะ
ลองจอด แต่ไปแล้ว
อุ้ยอุ้ย
รถขอบทาง
มองทางข้างหน้าด้วยลูก
ระวังคุณป้าด้วย
เก่งจังเลยปั่นสามล้อเหมือนยายเลย
สวัสดีค่ะ เดี๋ยว
<laughs> ดูสามล้อของยายสิ
สวัสดีสวัสดี
<laughs> มีไม้กวาดด้วยนู่นนั่น
เออรถมาเราก็ต้องชิดขอบทาง
โอเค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  นู่นเห็นไหมสามล้อของคุณยาย
มีจักรยานจอดอยู่อย่าไปชน มีรถมาอีกอ่ะทำไงดีอย่าไปชอบ หมุนไปเออโอเค ชิดขอบทางนี่ไงที่คืออีกแล้วหนึ่งตัว
เอ อกิ้งกือม้วนตัวเลยคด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 
เป็นเท่าไหร่
ม้วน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 
สาม ใช่ไหมเป็นดูขามันสิขามันเยอะมากเลย สามตัว
<laughs> มันลากอะไรไปด้วยดูสิ
ย่ามาแล้ว
มันลากอะไรไปด้วยไม่รู้โอ้ยไปไป ไปไป
มาเร็ว
ไปรีบไปรีบไปรีบไป
สามตัวแล้ว
รีบไปรีบไป
สเนลสองกิ้งกือสาม
ฝนตกตกมันออกมาอยู่เรื่อยเลยนะ ค่อยๆเดินลูกค่อยๆเดิน
เดี๋ยวขากลับให้น้องขี่ใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวเราต้องจอดรถตรงป้อมยามไว้ก่อนนะครับเพราะว่ารถเราไปไม่ได้ ที่เหลือเราต้องเดินต่อ กี่กี่ตัวแล้ว
เออโอ้โอ้โอ้
กี่ตัวนะ
มากันเยอะเลยนะพวกเธอเนี่ยนะหนีฝนเหรอหนีฝนเหรอหนีฝนเหรอ
นี่คือเท่าไหร่นะ สี่ เร็ว
อ่ะ
มีน้ำมีน้ำหลบน้ำมีรถด้วยทำไม มีทั้งรถมีทั้งน้ำทำไมดี เดี๋ยวเราจอดเอาไว้ตรงป้อมยามก่อนแล้วเราก็เดิน
<laughs>
บางกิ้งกือ
ไหนไม่มีแล้วลูก
มีปะที่คือปะ ไม่มี
บางกิ้งกือนะพี่ยา
โอเค อ่ะเดี๋ยวไปจอดตรงที่เรานั่งร่มก่อน เดี๋ยวไปจอดรถไว้ก่อน ส่งพ่อมาทางนี้เลย พี่เคยหันมาทางนี้พี่เคยหันมาทางนี้
อ่าเราไปจอดฝั่งนู้นไประวังระวัง
ตามมาฝั่งนี้
เออ ฝากไว้ที่ลุงยามตรงนี้นะ
จอดรถตรงนี้ก่อน
โอ้มีวิวอมาด้วย
อันไหนเราเดินออกไปจอดรถตรงนี้ก่อน เมื่อคืน
โอเคไป
เมื่อคืนเดินไปร้านสกัด
ไปไปเราเดินไปสกัดกันไป